สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
สาวสงสัยโผล่ถามโซเชียล วีนแฟนหนุ่มขณะบวชจะบาปไหมทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น กำลังเป็นคลิปไวรัลใน TikTok เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นหญิงสาวได้ออกมาถามกับชาวเน็ตว่าถ้าเธอวีนแฟนหนุ่มขณะที่กำลังบวชเป็นพระอยู่จะบาปไหมทำเอางานนี้ชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวโดยเธอได้เผยให้เห็นภาพข้อความแชทที่พระโทรมาและเธอไม่ได้รับแล้วพระก็ถามว่าโยมโกรธหลวงพี่นี้ทางด้านฝ่ายหญิงได้ตอบว่าไม่ได้โกรธค่ะแค่ไม่อยากคุยอยากคุยเดี๋ยวตอบเองเมื่อกี้กดผิดพระก็ตอบอีกว่าโยมไม่คิดถึงหลวงพี่นี้ทางด้านฝ่ายหญิงก็ตอบอีกว่าอย่าพูดให้ตัวเองอาบัติเดี๋ยวพระจะโดนด่าไม่อยากบาปที่ไม่ตอบคือสงบสติอารมณ์ไม่ค่อยอยู่อย่ากวนประสาทซึ่งโพสต์ดังกล่าวมียอดเข้าชมเกือบสองล้านครั้งโดยเจ้าของโพสต์ระบุว่าจะบาปไหมอุตส่าห์ไม่ตอบแล้วซึ่งเมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมายอาทิเช่นหลวงพี่น่าจะเป็นทหารเก่าดูจากการยืนแล้วฮ่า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 อีกท่านบอกว่าหลวงเตงอีกท่านบอกว่าหลวงพี่ฮ่าฮ่าฮ่าอีกท่านบอกว่าหลวงพี่เป็นทหารเก่าปะคะฮ่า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 อีกท่านบอกว่าขำขิดเพลงก็เข้ากันเกินอีกท่านบอกว่าหลวงพี่คะหลวงพี่บวชอยู่ค่ะไม่ต้องยืนตรงขนาดนั้นก็ได้เอ็นดูในความมือเหยียดตรงฮ่าฮ่าฮ่าคงชินละเนอะเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์
ขอบคุณครับ